นี่ก็เป็นวันเกิดของใครครับนนกครับ
คนนี้ค่ะ จานใหญ่ครับ
จันใหญ่อะครับ
ทำพิธีมอบของขวัญกันนะคะ
ทำพิธีมอบของขวัญกันนะครับ ว่าไง
อันนี้อะไรครับ ของขวัญวันเกิดใครครับ
ขอบคุณครับคุณลูก
ของขวัญวันเกิดใครครับ
ปาน
เดิงเดิง
ปานขอบคุณยังครับ
ขอบคุณก่อนครับนันนนท์ให้อ๋อขอบคุณครัับ
คร บครับ ที่แมวมาใคร ถือไว้ไง
ค่ะ
อ่ะใส่กัน
นี่คืออะไรอ๋อ
อ๋อดึงออกไปแล้วครับหมาย
นี่คุณยายให้ของขวัญแล้วครับเนี่ยอ๋อคุณยายให้แล้วครับ
คุณยายให้คุณยายให้ก่อนยายไม่ต้องอยู่
ส่วนอันนี้ก็ของขวัญน้านนท์กับน้านกนะครับมองไปที่กล้องครับปัน
มองที่กล้องครับ
ปันมองที่กล้องนั่นน่ะปัน
โน่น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 ปันลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดู
เฮ้ย เอ๊ะ นั่นน่ะเออยิ้มด้วยมองที่กล้องแล้วยิ้มด้วยยิ้มดิ ยิ้มยังไง
ยิ้มเลย มา
นี่วิดีโออยู่ครับก็เต็มที่เลยครับ
เอาถ่ายรูปสิ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอีกทีนึง
ถ่ายรูปสิ
เจ๋งไหมปันนี้เจ๋งไหม เจ๋งไหม อันไหนเจ๋งกว่ากัน
อ๋อ
ถ่ายรูปอันนี้ด้วยเออถ่ายรูปอันนี้ด้วย
มีอันนี้ด้วยของคุณยาย
อันไหนเจ๋งกว่าอันไหนเจ๋งกว่ากันอันไหนเจ๋งกว่า
แย่ละ
อันไหนเจ๋งกว่า อันไหน
คิดนาน
อันไหน อันนี้อ๋ออันนี้เจ๋งกว่าอันนี้เจ๋งกว่าอันนี้เจ๋งกว่า
แหม เอาใจนะเพราะว่าไม่อยู่
ใช้ได้ อะไรนะ อันนั้นสวยอ่ะอ๋ออ๋อ
อ๋ออันนี้สวยไหมฉลาดตอบ
มีซองด้วยเขาได้ปุ๊บเขาเอาซองที่แม่ ยาย